สวัสดีครับ นักศึกษานะครับก็ สำหรับ การเรียนนะครับใน part ที่เป็นตัวของ Power BI นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องมือการใช้งาน Power BI กันนะครับก็เอกสารประกอบการสอนเนี่ยจะอยู่ใน week ที่ 4 นะครับตัวนี้จะเป็น หน้าตาของ สไลด์ นะครับวันนี้จะมี 2 สไลด์ด้วยกันนะครับสไลด์ที่1นะครับเราจะ เป็นการอธิบาย นะครับตัวความหมายนะครับแล้วก็เนื้อหาของตัว Power BI นะครับอันนี้เราก็จะผ่านไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับส่วนอีกสไลด์หนึ่งนะครับสไลด์นี้จะเป็นการลงมือปฏิบัติกันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไปจนถึงจบเวิร์กช็อปนี้นะครับก็ให้นักศึกษานะครับดาวน์โหลดไฟล์นะครับที่ชื่อว่า example hr นะครับแล้วก็ order นะครับสองไฟล์นี้ให้ดาวน์โหลดลงมาไว้ที่เครื่อง นะครับแล้วก็ ไปที่ตัวของ Outlook Mail นะครับเนื่องจากว่าตัว Power BI เนี่ยมันจะทำงานอยู่ภายใต้ของ Microsoft นะครับก็ให้เราไปที่ ตัวจุดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ ไปที่ More App นะครับไปที่ More App นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Power BI นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการ pin นะครับตัว pin ตัวโปรแกรมเอานี้ไว้นะครับเวลาครั้งต่อไปเนี่ยเมื่อเรากดคลิกปุ๊บนะครับเราก็จะสามารถ เรียกหาตัวโปรแกรม Power BI ได้ทันที นะครับตรงนี้เราก็จะเปิดขึ้นมานะครับและในตัวของ Power BI เนี่ยก็จะมี ตัวเก็บข้อมูลนะครับที่เป็น Drive ของเขาก็คือ My Workspace นะครับตรงนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมว่า หลังจากที่เราใช้งาน Power BI เสร็จแล้วนะครับตัวไฟล์ที่เรา Publish แชร์ออกไปเนี่ยจะถูกจัดเก็บเอาไว้ที่ไหน นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใน My Workspace นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Outlook Mail ของเรานะครับทีนี้มาเปิดที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเราก็ค้นหา ตัว Power BI นะครับจริงๆแล้วอันนี้ ถ้าใครที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับก็อาจจะต้องไปติดตั้งโปรแกรมนะครับตาม คู่มือนะครับที่อาจารย์ได้โพสต์เอาไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเมื่อติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับหน้าตาของโปรแกรม Power BI นะครับทุกครั้งที่เราเข้ามานะครับเราจะต้องทำการล็อกอินนะครับด้วย Gmail ของเรา ตัว Outlook ของเรานะครับจากนั้นเมื่อล็อกอินเรียบร้อยนะครับให้เราไปดูที่ตัวของ Account นะครับมันจะมี View Account กับ Power BI Service นะครับให้เรากดไปที่ตัว Power BI Service ดู นะครับใน Power BI Service เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาเดียวกันกับตัวของ My Workspace นะครับที่เราเปิดจากตัวนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะทำงานเชื่อมกันนะครับ ก็จะเป็นผลงานของเรา นะครับ เมื่อหลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรา Publish ขึ้นไปมันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับใน My Workspace นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการใช้งานตัว Power BI นะครับไป ในส่วนหน้าตาโปรแกรมเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 3 เมนูด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น Report นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับการ drag ตัวกราฟตัวชาร์ตต่างๆ เพื่อที่จะให้มันสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Data นะครับก็คือสิ่งที่เราอัปโหลดเข้ามาจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว relationship นะครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่าง Excel หลาย ๆ Excel เข้าหากันได้นะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้มีการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ที่อาจารย์ได้อัปโหลดเอาไว้นะครับใน Google Drive นะครับ ตรงนี้ชื่อว่า example HR กับ order นะครับ ก็เราจะมาเริ่มขั้นตอนนะครับในการ input ข้อมูลนะครับเข้าไป ในส่วนของ Looker Studio Power BI นะครับใน Power BI กันนะครับ หัวข้อนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ เครื่องมือนะครับ get data นะครับ Excel Workbook นะครับก็ได้ หรือจะเป็นการ import Excel ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น หน้าตาของ ตัวนี้นะครับที่เป็น field ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ get data ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ใน เมนู 3 อันนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยมันคือเมนูสำหรับ หน้าต่างการทำงานนะครับ ส่วนในเครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นด้านขวามือนะครับ จะประกอบไปด้วย field นะครับ field ก็คือคอลัมน์ที่อยู่ใน Excel นะครับ เมื่อเราอัปโหลดเข้ามานะครับ เราก็จะพบกับตัวของ คอลัมน์นะครับที่มีอยู่ใน Excel ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะกี่ไฟล์ก็จะมีปรากฏเป็น Database แล้วก็มีไฟล์ให้กับเรานะครับ ตัว Visual นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Dashboard นะครับ แล้วก็การปรับแต่ง นะครับ จะอยู่ในหน้าเดียวกัน ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Filter นะครับ ก็คือการคัดกรองข้อมูลเพื่อดูว่าเราต้องการสร้างเงื่อนไขอะไร ในการ แสดงผลข้อมูลบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 อันนี้ นะครับ โอเค เรื่องต่อมานะครับ เราก็จะเริ่มการ import data กัน นะครับทำการ import data กัน ในการ import data เนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ get data นะครับใช้ get data เราจะเห็นว่ามันก็จะมีทั้งโฟลเดอร์มีทั้ง SAP มีทั้งโปรแกรมต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีของทาง Microsoft Power BI นะครับ สิ่งที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือตัว Excel นะครับ เราก็กด connect ไปครับ แล้วเลือกไฟล์ที่ ไฟล์แรกก่อนนะครับ example hr dataset กด open ไปครับ ในไฟล์นี้จะประกอบไปด้วย 2 ชีตด้วยกันนะครับ ในไฟล์นี้จะประกอบไปด้วย 2 ชีตด้วยกันนะครับ ก็ เราก็ทำการเลือกทั้ง 2 ชีตเลยนะครับ และสังเกตดูด้านบนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าอาจารย์ตั้งใจให้มันเกิดเป็นบั๊กเอาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ใน Power BI จะไม่เหมือนกับ Looker Studio เพราะว่า Looker Studio เนี่ยแค่กลับไปแก้ไขในชีตมันก็จบแล้ว แต่ว่าใน Power BI เราจะต้องใช้ Power Query ในการจัดการนะครับตัวข้อมูลด้วยนะครับ ถึงจะออกมาเป็น Database ได้นะครับ มันจะมีปุ่มนะครับในการอัปโหลดเนี่ยอยู่ 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือปุ่มโหลดกับปุ่ม Transform Data นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ปุ่มโหลดข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลช่องว่างอะไรต่างๆเนี่ยเหตุผลนะครับที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์ตั้งใจนะครับทำข้อมูลนะครับใน Excel ให้ไม่มีข้อมูลในแถวแรกนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นช่องว่างนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นคอลัมน์ว่างนะครับ และมีชื่อยาวๆแบบนี้นะครับ จน Power BI มันมองว่าตรงนี้มันคือข้อมูลหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเอาข้อมูลมาจาก Database ของเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะพบว่า Excel เนี่ยนะครับในการทำงานเนี่ย ถ้าเราเก็บข้อมูลมันไม่ดีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ Demo Test เนาะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับอ่ะทีนี้ก็จากตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ เราก็จะกดโหลดเข้าไปก่อนปึ๊บนะครับ การกดโหลดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ตัวข้อมูลออกมานะครับ แบบนี้ 2 ก้อนด้วยกันแต่เห็นไหมครับว่าเมื่อมันไม่มีคอลัมน์เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีชื่อบนคอลัมน์เนี่ย มันก็จะแสดงเป็นคอลัมน์ที่ 1 2 3 4 5 6 7 ไปจนถึง 23 26 เลยนะครับ ทั้งที่ตัวเนี้ยมีข้อมูลอะไรก็ไม่รู้นะครับ จริงๆมันเป็นช่องเปล่านั่นแหละนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าแดชบอร์ดนะ เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Data นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ากดคลิกข้อมูลไปก็ไม่เจอนะครับ อันเนี้ยคือการอัปโหลดข้อมูลมาสมบูรณ์ แต่ตัวข้อมูลมันต้องเอามาสกัดนะครับ หรือว่า cleansing หรือว่า DAX นั่นเองนะครับ Data Analytics ก่อนนะครับ ตรงนี้ถึงจะเอามาใช้งานได้นะครับ ตัว Training ก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ปล่อยให้มัน error ไปก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อมูลที่สมบูรณ์เนี่ย มันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ที่อาจารย์บอกว่าข้อมูลอีกตัวหนึ่งเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าข้อมูลชุดนี้จะไม่มีบั๊กนะครับ จะไม่มีบั๊กอะไรนะครับ ข้อมูลก็จะเป็นคอลัมน์นะครับ แล้วก็จะเป็นชื่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถูกจัดเก็บเอาไว้อย่างพิถีพิถันนะครับ แต่ตัวเนี้ยถูกจัดเก็บมาอย่างสาหัสไปหน่อยนะครับเราก็จะเลือกนะครับเป็น workbook ครับ แล้วก็เลือก order ครับ กด open ครับปึ๊บ ในนี้จะมีอยู่เพียงแค่ 1 ชีตเท่านั้นนะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับเราจะใช้ transform data นะครับ เราจะไม่ใช้โหลดละ เราจะใช้ transform data กดคลิกเข้าไปครับ ถ้าเราใช้ปุ่มเมนู transform data เนี่ยนะครับ ตัว Power BI จะเปิดตัวเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า Power Query นะครับ ตัว Power Query นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือโปรแกรมหนึ่งของ Excel นะครับ ที่จะช่วยทำให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ มันสามารถสกัดออกมาได้นะครับอันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าข้อมูลก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ จริงๆแล้วได้มีข้อมูล 3,000 กว่าครั้งเลยนะครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับคือข้อมูลของพนักงาน และยอดขายรถยนต์ของพนักงานนะครับจำนวน 3,000 กว่า record นะครับ 3,000 กว่าคันเนี่ยขายบ้าง ขายไปที่ไหนบ้าง ขายแล้วได้กำไรยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาทำกันในแบบฝึกหัดนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เราจะสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถที่จะปรับแต่งตัว Power Query ได้นะครับ ตรงนี้นะเราไม่มีประเด็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ กับ Staff เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประเด็นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เรากด Apply and Close ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะ กด Apply ไปปุ๊บนะครับ ข้อมูลก็จะมาทั้ง 3 ก้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลนะครับ ชุดนี้มันมีความถูกต้องยังไงบ้างนะครับ มีความเหมือน มีความแตกต่าง มีความถูกต้องยังไงบ้างนะครับอ่ะจริงๆแล้วตัว Training ก็ยังไม่สวยมากนะครับ แต่อ๋อจริงๆมันเป็นช่องว่างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปลบมันออกนะครับ จริงๆข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะ ก็คือมี topic มี date นะครับ แล้วก็มี training นะครับ ส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่เรา add มาใหม่นะครับเนี่ยชีต1นะครับชีต1เห็นไหมครับ ข้อมูลค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ 100% สามารถที่จะเอามาสร้างเป็น กราฟได้ทันที นะครับ เราวางกราฟแล้วเราก็วางข้อมูลได้เลย แต่ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ เพราะว่ามันยังไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลอะไร นะครับ step แรกของเรานะครับ เราจะต้องรู้จักการ add ข้อมูลเข้าไป นะครับ และการทำ data cleansing นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้เป็นแบบนี้ นะครับ ไปที่ตัว Data ก่อนเลย นะครับ ไปที่ตัว Data ก่อนเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราเริ่มแก้ไขจากอันที่ 1 เลยนะชีต1นะครับชีต1เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ แต่อาจารย์อยากเปลี่ยนชื่อนะครับ อยากเปลี่ยนให้เป็น order วิธีการครับ คลิกขวาครับ ทุกครั้งเลยนะ ถ้าเราต้องการปรับแต่งอะไรเนี่ย เราจะไม่สามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้คือ จุดเด่นของ Power Query นะครับ เพราะว่าถ้าเราปรับแต่งตรงเนี้ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าใครมันเป็นคนปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งตรงไหนไปบ้างนะครับ Power Query นะครับ เราจะต้องคลิกขวาแล้วก็ Edit Query ขึ้นมานะครับ เมนูนี้นะครับสำคัญมาก Edit Power Query นะครับ สำหรับอันนี้ข้อมูลถูกต้องโอเคชัดเจนนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะเปลี่ยนอย่างเดียวคือ name นะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น name นะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยน นะครับ มันก็จะมี apply อยู่ตรงนี้ให้เราดูว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับอ่ะ order ครับ เราเปลี่ยนเรียบร้อย เราก็กด save ไปครับ นี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น order staff training เรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยละData ต่อไปนะครับ Data staff ครับ อันนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับ เหมือนเดิมมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ คลิกขวาครับ edit query edit query ครับ จากนั้น นะครับ เราจะต้องลบเนื้อหาที่เป็นช่องว่างก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันคือ row แถว นะครับ เป็นแถว row นะครับ เราจะต้อง ใช้เครื่องมือ นะครับ remove row นะครับ remove top row ก่อนเลย เพราะว่าข้อมูลแถวบนสุดเนี่ยมันคือค่าว่าง remove top row ไปครับ เขาจะถามเราว่าคุณต้องการ remove แถวไหนนะครับ เราก็บอกไปว่าแถวที่1นะครับ top row ของเรานะแถวที่ 1 กดโอเคครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อะไรเกิดขึ้นครับ apply step ครับ remove top row ไปละครั้งหนึ่ง สมมุติว่าเราเปลี่ยนใจทำยังไงครับ delete ทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่ารอบนี้เราไม่เปลี่ยนใจแน่นอนครับ remove top row ครับกดเลข1ครับ กดโอเคครับ ไปแล้ว นะครับ ยังมีค่าช่องว่างอยู่ที่เป็น row นะครับ ตรงนี้เต็มเลยนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยเต็มเลย เป็นค่าว่างไม่ต้องการครับ remove blank row กดไปครับ นี่นะครับ งานที่ 2 เกิดขึ้นแล้วนะครับ งานที่ 3 ครับ อาจารย์ไม่อยากได้คอลัมน์ข้างบนนะครับ อาจารย์อยากให้ตัว header ตัวนี้มันไปอยู่ใน header นะครับ ที่เป็นคอลัมน์แรกเนี่ยให้ไปอยู่แทน header ข้างบนแทนนะครับ วิธีการครับ คลิกขวา use first row as header นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น header ที่เราสามารถโชว์ข้อมูลแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้กับเราทันทีนะครับ แทนที่เราจะต้องมานั่งเปลี่ยนชื่อทีละอันเนาะ ไม่ต้องนะครับ เราก็ใช้ตัวข้อมูลที่มีอยู่ในการจัดการได้เลยนะครับ ตัวต่อมา มาดูแถวคอลัมน์กันบ้าง เมื่อกี้ row นะครับ แถว row นะ คอลัมน์แนวตั้งนะ ก็มีช่องว่างอยู่นะครับ ตัวคอลัมน์ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ เราเพียงแค่เลือกคอลัมน์แล้วก็กด remove ไปซะ มันก็จะไปแล้วนะครับ ข้อมูลก็ยังอยู่ครบนะ อันอื่นนะครับ แล้วก็ช่องว่างแบบนี้ไม่เอาครับ อันนี้ก็ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ กดคลิกไปได้เลยครับ เราไม่เอาเลยครับ จนถึง 26 เลย โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ 1 2 3 4 5 6 งานด้วยกันที่เราสร้างมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น log อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ถ้าเราต้องการมาปรับแก้ไขก็ย้อนกลับมาแก้ไขได้นะครับ เราก็กดโค้ชไปครับ มันก็จะทำการปรับแต่งแก้ไขให้สมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลนะครับที่มีความถูกต้องของข้อมูลนะครับ สังเกตดูตรงสตาร์ทตรงนี้เนาะ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะไม่มีคำว่า row row 1 row คอลัมน์1คอลัมน์2อะไรก็จะไม่มีละนะครับ ตัวที่ 3 ครับ training ไปช่วยเขาหน่อยนะครับ ไปช่วยจัดการ training ให้หน่อย ข้อมูลของ training ครับ สิ่งที่เจอนะครับก็คือคลิกขวานะครับ ตรงนี้เราไม่เจอข้อมูลนะครับ มันต้องมีอะไรแปลกๆนะครับใน query นะครับ เราก็ต้องคลิกขวา edit query เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นมาดูว่า ตรงนี้นะครับเป็นแถว row เนี่ยนะครับ มีค่าว่างใช่ไหมครับ วิธีการครับ remove blank row remove blank row ออกไปก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ข้างบน code topic date โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่มีค่าว่างอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการ remove จะคลิกขวาก็ได้ หรือจะใช้กดปุ่มที่ตรงเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปุ่มไปได้เลย นี่อันนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 งานด้วยกัน remove blank row กับ remove column นะครับ แล้วก็กด apply and close ครับ ปึ๊บ นี่อันนี้นะครับก็จะกลายเป็น ฐานข้อมูล ของเรานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียมฐานข้อมูลให้มีความพร้อมสำหรับการสร้างแดชบอร์ดขึ้นมาใหม่ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอหยุดคลิปไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ยาวจนเกินไป